สวัสดีครับพบกับผมมาเลย channel ครับวันนี้มีระบบอะไรแปลกๆนะครับนี่ครับ ถ้าคุณปิดประตูไม่สนิทนะครับ นี่ครับปิดไม่สนิทแล้วคุณก็กดล็อกขึ้นมา นี่ ครับ เพียงแค่คุณ ผลักขึ้นมา เปิดได้เลยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วทำนี้ล่ะได้ เช็คให้หมดครับ ได้เหมือนกัน และ ถ้าพูดถึงฝั่งนี้ มันเป็นระบบมันไม่ผิดปกตินะครับมันเป็นระบบของมันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเขาพยายามตั้งใจทำขึ้นมา เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับปิดไม่สนิท ถ้าเป็นสองข้างดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสังเกตดีนะ นี่เด้งออกมา แล้วตรงนี้ ก็เปิด อยากลองข้างหลังก็ทำไหมครับก็ลองดู ทำไม่ได้ ถ้าทำข้างหลังมันทำไม่ได้นะครับ นี่ครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ